บลัชออน La Glace ชมพูแปรดมาก ใช้ได้จริงเหรอเฮ้ย มันดูน่ารักขนาดนั้นเลยเหรออุ้ย สวย สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า วันนี้เจ๊ขอหยิบเอาตัวไอเทมที่เป็นกระแสดังมากในทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็คือตัว blush on ของ La Glace รุ่นนี้นะคะ เอามารีวิวให้ดูกัน เพราะว่ากระแสแรงมากจริงๆคุณใน TikTok อะก็คือเขาแบบรีวิวกันมีทั้งบล็อกเกอร์ผิวขาว ผิวชมพู ผิวสองสี ผิวสีแทน ผิวสีน้ำผึ้งก็คือเขารีวิวกันหมดเลยเว้ย แล้วที่น่าแปลกก็คือตลับอะมาสีชมพูแปรดมากคุณสีน่ากลัวสุดแต่เฮ้ยทุกคนที่เขารีวิวเขาทาออกมาสวยหมดเลยเว้ยเจ๊ก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยมันสวยได้จริงแบบนั้นจริงหรือเปล่านะคะเจ๊ก็เลยหยิบเอามาทำรีวิวกันให้ดู ซึ่ง blush on ตัวนี้นะจ๊ะทุกคนเป็น blush on ของ La Glace มีชื่อเต็มๆว่า La Glace Baby White Cream Blush นะคะ Baby in Love นะคะทุกคนตัวนี้เขาบรรจุ สี่ กรัมนะจ๊ะราคาเต็มของเขาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า นะคะแต่ว่าราคาขายตอนที่เจ๊พูดอยู่เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะแล้วก็มีโปรด้วยในช่องทางการขายของเขาแบบแถมพัฟนะแต่เจ๊ไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมก็คือถ้าซื้อตัว blush ไม่ซื้อตัวพัฟก็คือผิดผีเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าพัฟรุ่นนี้นะคะเป็นพัฟจิ๋วที่แบบว่าเจ๊อยากได้มานานมากเลยแล้วเจ๊พูดเลยว่าพอได้ตัวนี้มาลองใช้ปาดตัว blush แล้วละมุนมากเธอตัวพัฟตัวนี้มา เก้าสิบเก้า บาทนะคะมันละมุนมากอะแล้วเจ๊ก็ใช้ในการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ไปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นพัฟที่แบบน่ารักตะมุตะมีแล้วก็แบบใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะคะทุกคน blush ตัวนี้เจ๊เขาไปดูข้อมูลในเพจของ La Glace นะคะเขามีสโลแกนว่าครีมบลัชชุบชีวิตเนื้อ creamy ติดผิวให้ feel งานสดใสติดทนยันลูกบวชว่าสั้นนะคะเจ๊ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันน่ารักจังเลยว่ะแต่แบบสีแรงจริงตอนแรกที่เห็นตลับเจ๊ก็แบบจะใช้ได้ไหมนะถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะอะไรว่างั้นนะคะเจ๊ก็เลยลองก่อนหนึ่งกลุ่มแล้วก็โพสต์เป็นภาพนิ่งลงใน Facebook อันนี้ คุณคนเข้ามากดไลค์เยอะมากกดแชร์เยอะมากแล้วก็แบบมีคนคิดเหมือนเจ๊เหมือนกันว่าตัวครีมบลัชที่แบบสีแบบในตลับแรงๆขนาดเนี้ยพอเอามาทาแก้มมันจะรอดจริงเหรอวะแล้วพอเห็นตัว finish ที่เจ๊ปาดลงบนผิวที่ไม่มีเมคอัพมันสวยจริงๆเธอเจ๊ได้ทำคลิปตอนที่เป็นหน้าสดไม่มีเครื่องสำอางให้ดูด้วยนะคะว่าพอปาดตัว blush on แบบครีมของ La Glace รุ่น Baby White Cream Blush ตัวนี้ลงไปบนผิวแล้วเนี่ยจะให้ finish เป็นยังไงนะจ๊ะไปเจอกันตอนหน้าสดเลยจ้ะ มาเจอกันตอนหน้าสดค่ะคุณคะ คือจริงๆแล้วว่า blush on ของ La Glace ตัวเนี้ยตอนแรกอะเจ๊มีความคิดเห็นเหมือนน้องรัตนาพรเลยว่าเห็นสีแล้วน้องกลัวไม่รอดค่ะเจ๊นั่นแหละค่ะทุกคนแต่แบบกระแสเขาแรงมากจริงในรูปที่ทุกคนเห็นที่เจ๊ปาดเห็นว่าสวยแล้วใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเป็นวิดีโออะสวยกว่านั้นอีกเดี๋ยวเจ๊ให้ดูนะคะอันนี้จะเป็นสีของเขาสีตลับก็คือมันแรงมากจริงอะคุณดูดิแต่พอเราแบบว่าเอามาปาดตุ๊กพับมันก็จุกกระจิกมากดิฉันชอบพับมากเลยเอาลองเอามาปาดสีตรงนี้ ชึบคุณเห็นปะสีมันแบบน่ารักละมุน เฮ้ยมันดูน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าในตลับนางดูแรงมากจริงเนี่ยถ้าเกิดลงแบบอันนี้ลงแบบว่าหนาๆเลยนะลงเยอะๆเลยนะเนี่ยสีมันก็ยังออกมาแบบน่ารักตะมุตะมิอยู่ดีอะเธอดูดิอันนี้ลงบางอันนี้ลงหนา จริงๆแล้วว่าตัวเนี้ยสีของเขาว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างมีความใสแล้วก็ pigment ไม่ได้แน่นมากอย่างที่อยู่ในตลับเลยอะค่ะคุณเดี๋ยวลองลงบนแก้มให้ดูบ้างแล้วกันนะคะทุกคนเป็นสีแบบเบาๆบนแก้มอย่างนี้วิธีการลงก็คือเราจะลงบนแบบแก้มที่มันแบบสูงสุดเนี่ยตรงนี้เห็นปะถ้าเราหันข้างเราก็จะเห็นตืดๆตัวนี้อะแต่ว่าเวลาลงอะลงไม่เกินปีกจมูกแล้วก็ลงให้มันขึ้นไปนะคะเจ๊ก็จะลงตรงนี้ไม่เกินปีกจมูกใช่ตรงนี้อะตรงนี้แล้วก็ลงเป็นแนวขึ้นไปอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เจ๊อยากบอกก็คือตัว บลัชออน La Glace ตัวเนี้ยหอมมากคุณหอมเหมือนปีโป้ <laughs> ปัดทุกครั้งก็คือแบบอยากกินปีโป้อะถ้าเกิดลง layer แรกอะมันก็แบบประมาณนี้คือสวยมากเลยให้ดูใกล้ๆอะเนี่ยเห็นไหมแล้วถ้าเกิดลงอีกอีก layer หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมแก้มมันจะมีความแบบชมพูใสๆกับข้างนี้ที่ไม่ได้ลงอะไรเนี่ยก็คือแทบไม่ต่างกันเลยนะแต่มันดูมีความแบบเป็นเลือดฝาดขึ้นมาสีมันสวยจริงคุณพอลงสองข้างแล้วก็จะเห็นว่าแก้มมันแบบระเรื่อขึ้นอ่ะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกลัวสีของ La Glace รุ่นนี้เจ๊บอกเลยว่ามันไม่ได้แรงอย่างที่เห็นในตลับนะทุกคนเพราะว่าพอทาบนแก้มแล้วคือมันจะพอดีมากได้ feel ใสๆเหมือนแก้มมีเลือดฝาดเฉยๆไม่ถึงกับเป็น blush ที่ตะโกนว่าแบบ blush เนี่ยก็คือมีความเป็น blush เป็น blush แบบใสๆอยู่นะคะทุกคนคะทีเนี้ยมีคำถามถัดมาน้องวชิราพรถามว่าตัวนี้ลงก่อนทาแป้งหรือหลังทาแป้งคะเจ๊ขอตอบเลยว่าลงได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะทุกคนจะลงก่อนทาแป้งบนผิวแบบนี้ก็ได้หรือจะลงทับบนตัวแป้งอีกทีก็ได้ซึ่งคำถามนี้ก็มาพร้อมกับอีกคำถามหนึ่งของน้องหงสวรรยาถ้าเกิดอ่านชื่อผิดต้องต้องขออภัยด้วยนะน้องก็ถามว่าเคยใช้ blush on แบบครีมรองพื้นปัดกระไว้อย่างดีเลยพอลงบลัชออนครีมรองพื้นหลุดไม่เหลือเลยว่างๆสอนแต่งหน้าไม่ให้รองพื้นหลุดตอนลงบลัชครีมกับบลัชเจลด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะลงให้ดูนะจ๊ะแล้วพอลงรองพื้นเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ซึบเป็นแบบนี้นะคะทุกคนโอ้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมขาวนะเพราะว่าลุควันนี้ที่เจ๊จะแต่งเนี่ยมันจะเป็นลุคที่แบบว่าอยากให้ผิวมันผ่องๆขึ้นเจ๊ก็เลยใช้รองพื้นสีที่แบบว่ามีความสว่างกว่าผิวเจ๊นิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจริงๆมันเป็น cushion อันนี้นะคะของจองเซมุนการลงบลัชออนบนรองพื้นเนี่ยทำยังไงไม่ให้มันเคลื่อนอะอย่างแรกเลยความสำคัญของมันก็คือรองพื้นที่เราลงอะต้องผนึกกับผิวแบบอย่างดีแล้วนะคะทุกคนมาเริ่มตั้งแต่ตอนลงเลยพอเราลงแล้วเนี่ยปกติพอเราลงทั่วปุ๊บเราก็จะแบบลงแป้งเลยถูกปะถ้ารีบลงแป้งเลยมันก็จะยังมีความไม่ผนึกกับผิวดีพอลงแป้งปุ๊บมันก็จะมีความเป็นคราบยังไม่ได้แนบสนิทกับผิวนะจ๊ะวิธีแก้ก็คือเวลาลงปุ๊บเรามีความแบบตบนิดนึงตบให้มันแบบว่าแนบสนิทกับผิวประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเลยในการตบแบบเนี้ยสำหรับเจนะถ้าเป็น cushion ก็จะแบบว่ามีความแบบเร็วหน่อยแต่ถ้าเป็นรองพื้นอะจะต้องแบบตบๆอย่างนี้จนกว่าเราเอามือแนบลงไปบนบนแก้มปุ๊บ ไม่มีติดออกมา ถ้าเกิดว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมันติดกลับมากับนิ้วแล้วตรงเนี้ยเป็นวงหายไปเลยอะอย่างนั้นนะยังไม่ได้นะทุกคนแสดงว่าตัวรองพื้นอะยังไม่ผนึกกับตัวผิวดี อย่างเจ๊คือเกือบได้แล้วอีกนิดนึงเจ๊ก็จะแบบมีความตบต่อ แต่การตบก็คือตบเบามากทุกคนห้ามกดเงี้ยถ้าเกิดกดปุ๊บมันก็แบบหายไปเป็นหย่อมๆเลยแล้วก็แบบมีความเหมือนแทบเบาๆอ่ะนี้เราก็จะเช็ครอบที่สองอ่ะว่าได้ไหมนะ อ่ะโอเคได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ติดขึ้นมาแล้วนะ เราก็จะลองลง blush on กันต่อเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ blush on แบบครีมอะตามคำถามที่เขาถามมาตะกี้นี้คำถามก่อนหน้าที่บอกว่าลงก่อนหรือหลังลงแป้งใช่ปะสำหรับเจ๊ลงได้ทั้งสองอย่าง เจ๊ก็จะลงก่อนลงแป้งให้ดูก่อน ก่อนลงแป้งก็จิกตัว blush ขึ้นมานะจ๊ะ แล้วก็ลงตำแหน่งเดิมที่เจ๊บอกเมื่อกี้นี้ก็คือ ยิ้มหน้าแก้มอ่ะแล้วก็ลงห้ามเลยปลายจมูกแล้วก็ขึ้นไปนี้ อ่ะเห็นปะไม่ไม่เลยปลายจมูกแล้วก็ไม่เกินตาดำตรงนี้ พอลงแบบนี้แล้วว่าตัว blush on ก็ไม่ได้ทำให้รองพื้นมันเลื่อนหลุด หรือทำให้เสียการปกปิดแต่อย่างใดนะ มันก็คือยังมีความปกปิดดีอยู่ เพียงแต่ว่าเพิ่มสีของตัว blush on เข้าไปแค่นั้นนะคะทุกคนค่ะ ฉะนั้น key หลักของการลง blush on บนรองพื้นอะอย่างแรกเซตรองพื้นให้ดีก่อน และอย่างที่สองก็คือเวลาลง blush on อย่ารูดเป็นอันขาด เพราะถ้าเกิดว่ารูดก็คือรองพื้นที่เซตไว้ตะกี้เนี้ยมันก็จะทำให้การปกปิดเสียไปนะคะ พอเราลง blush on เสร็จแล้วเนี่ยก็จะ fix ทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะจ๊ะทุกคน ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่แบบว่าเราไม่ได้เน้นเอาความปกปิด แต่ว่าเน้นแค่ fix ผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมที่มีความชื้นอยู่บนหน้าเราไม่ว่าจะเป็นตัว blush on foundation concealer หรือตัว cushion ที่ใช้น่ะให้มันมีความอยู่กับที่เท่านั้นเองนะจ๊ะ ฉะนั้นไม่ต้องใช้เยอะใช้บางๆพอ การที่เราลงตัว blush on ก่อนที่จะลงแป้งอ่ะมันจะทำให้สีของ blush on อ่ะมันทะลุขึ้นมาข้างบนนะทุกคน มันเหมือนมีความแบบเป็นสีของแก้มจริงๆของเรานะจ๊ะ วาร์ปมาตอนแต่งหน้าเสร็จเลย แล้วก็มาลองลง blush on แบบครีมบนเครื่องสำอางเนี่ยที่มันแต่งไปแล้วเซ็ตไปแล้วทุกอย่าง แล้วมาดูซิว่ามันจะเลื่อนหลุดออกไหม เจ๊ก็จะใช้พัฟของ La Glace ตัวนี้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าพัฟตัวนี้เหมือนเขาออกแบบมาแล้วว่าใช้เกลี่ยผลิตภัณฑ์แบบครีมแล้วมันจะออกมาให้ความละมุนที่สุด วิธีการลง blush on บนผิวที่แต่งหน้าเสร็จแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๊ทำไมเราไม่ลง blush on แบบฝุ่นอะทำไมเรามาลง blush on แบบครีม บนตัวรองพื้นที่มันเซ็ตแป้งเรียบร้อยแล้วอย่างงี้คืองี้เจ๊ขออธิบายก่อนคือตัว blush on แบบครีมอ่ะมันจะให้ finish แบบฉ่ำๆแล้วช่วงนี้มันจะมีเทรนด์เกาหลี ซึ่งจะแบบว่าหน้ามีความฉ่ำวาว ดูมีสุขภาพผิวแข็งแรง แล้วก็แบบผิวมีมิติเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะมีการลง blush on แบบครีมทับลงไปบนรองพื้นกับแป้งที่เซ็ตไว้แล้ว ที่การลงก็เหมือนการลง blush on ผิวที่ไม่ได้มีตัวรองพื้นหรืออะไรเลยนะคะ ก็คือลงด้วยการแนวเดียวกันเนี่ยแนวนี้ลูกแก้มใช่ไหม แล้วก็ ลงตรงนี้เราอาจจะลงแบบเป็นบางส่วนให้มันมีความสีที่ไล่ระดับขึ้น เพราะว่าตอนแรกที่เราลงที่มันอยู่ใต้ผิวอันนี้คืออันแรกที่ลงหลังจากที่ลงรองพื้นน้ำอะจำได้ปะแล้วก็เซตด้วยแป้งมันจะมีสีและเลือกแบบนี้ เราก็ลงบลัชออนแบบครีมตามอีกนิดนึง ให้มันมีความแบบสี layer ไล่ระดับกัน แค่นี้คุณเห็นปะเทียบกับอีกข้างหนึ่งมันก็จะดูมีความชัดเจนขึ้น แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าชอบความแต่งหน้าที่แบบว่ามีการไล่ layer ไล่โทนของสี แต่งแบบนี้สวยอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะปล่อยแบบนี้ก็ดูมีความธรรมชาติก็แล้วแต่ชอบเลยนะจ๊ะสำหรับคนที่ไม่ได้ออกแดดแบบไม่ได้ทำกิจกรรมกลางแจ้งตลอดเวลา ก็ไม่ต้องลงแป้งตามก็ได้ลงประมาณนี้ก็คือจบเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเหงื่อเยอะก็อาจจะแบบใช้แป้งฝุ่นโปร่งแสงทับตามก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะจ๊ะแต่สำหรับเจ๊เจ๊ก็จะลงประมาณนี้แล้วก็หยุดเลย แต่ว่าเจ๊ก็จะลงไอ้นี่ด้วยนะ เจ๊จะลงคางนิดนึงเพราะเจ๊รู้สึกว่าช่วงนี้กำลังอินกับการแต่งหน้าที่แบบว่าใช้สีหลักของการแต่งหน้ามาเป็น shading เงาๆด้วย แล้วก็ใช้ตัว shading สีปกติของเราตามไปด้วยนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเห็นปะความแบบสวยไม่ไหว อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับการรีวิว บลัชออนของ La Glace กับตัวพัฟตะมุตะมิของเขานะคะทุกคนคะบลัชตัวนี้ใช้ได้ทุกสีผิวจริงๆอะเจ๊เห็น beauty blogger หลายๆคนซึ่งมีโทนผิวแบบต่างกันมากอะรีวิวแต่ว่าเฮ้ยออกมาสวยทุกคนเลย แล้วพอเจ๊เอามาลองเองเอาก็สวยอีก ฉะนั้นเจ๊คิดว่าทุกๆสีผิวใช้ตัวนี้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าสีอะมันก็จะแสดงบนผิวแตกต่างกันออกไปสำหรับใครที่สนใจตัว บลัชออน La Glace Baby Wipe Cream Blush ตัวนี้นะจ๊ะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า แต่ตอนนี้ราคา สองร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ส่วน Tiny Puff ตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้า นะคะ นี่เจ๊มีอีกอันนึงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวแพ็กเกจของเขาก็เดี๋ยวแหล่งซื้อต่างๆเจ๊จะใส่ไว้ให้ใน description แล้วกันนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ แต่ว่าตอนที่เจ๊ทำคลิปอยู่เนี่ยมันมีโปรด้วยไม่รู้ว่าตอนปล่อยเนี่ยจะมีโปรโมชั่นหรือเปล่านะคะ เข้าไปเช็คกันได้นะคะ ที่แหล่งซื้อที่เจ๊แนบไว้ให้ในแคปชั่นได้เลยจ้ะคลิปเนี้ยเจ๊ว่าเป็นประโยชน์อยู่แล้วแหละ เพราะว่าครีมบลัชตัวนี้กำลังดังอยู่ในกระแสเลยนะจ๊ะ ก็เอามาทำให้ดูแล้วว่าเออใช้ได้ดีจริงไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็สอนวิธีการลงครีมบลัชให้ด้วย ทั้งหน้าสดทั้งหน้าที่เมคอัพอย่างเงี้ยก็คือบอกหมดทุกอย่างเลยนะคะ เจ๊ก็หวังว่ามันจะช่วยให้การแต่งหน้าของทุกคนมีความแบบ professional มากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปหน้า ใครดูใน Facebook ฝากกด follow เห็นโพสต์ก่อนจะได้เจอกันอีกนะจ๊ะ โอ้ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ด้วยนะ วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บุย สวยเนาะ ชมพูกรุบกริบวะจัน